สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่หลายคนน่าจะรู้สึกเหมือนกันนะคะ คือทำไมวันวันหนึ่งเราดูยุ่งมากเลย แต่พอมองย้อนกลับไป เอ๊ะ งานสำคัญสำคัญทำไมมันไม่ค่อยคืบหน้าเท่าไหร่เลย เหมือนกับว่าการจัดการเวลาแบบเดิมๆที่เราเคยชินกันมาเนี่ย มันอาจจะไม่พอแล้วหรือเปล่าสำหรับยุคนี้
อืม ใช่ครับ
วันนี้เราเลยอยากจะมาลองสำรวจแนวคิดหนึ่งค่ะ ที่มองว่าจริง ๆ แล้วทรัพยากรที่สำคัญกว่าเวลา อาจจะเป็นสมาธิของเรานี่แหละ
ใช่เลยครับ
เราจะอ้างอิงแนวคิดจากผู้เชี่ยวชาญด้าน productivity อย่างคุณ Maura Thomas แล้วก็บทความที่เกี่ยวข้อง มาดูกันว่าทำไมสมาธิถึงสำคัญ แล้วเราจะบริหารจัดการมันให้ดีขึ้นได้ยังไงในโลกที่แบบมีแต่สิ่งรบกวนเต็มไปหมดเลย
ครับ น่าสนใจมาก
คือปัญหานี้มันคลาสสิกนะ รู้สึกยุ่งแต่ผลงานไม่มาเนี่ย คุณ Maura Thomas เขาก็ให้ข้อมูลไว้นะคะว่า ลองไป search คำว่า improve productivity ดูสิ ผลลัพธ์ขึ้นมาแบบโอ้โห 211 ล้านรายการ
โอ้โห เยอะมาก
มันเยอะมาก มันสะท้อนเลยว่าคนกำลังหาวิธีแก้ แล้วก็อาจจะสับสนอยู่เหมือนกันว่าทางไหนมันคือทางที่ใช่จริง
ใช่ครับ คือประเด็นมันอยู่ที่ว่า จริง ๆ แล้วเราจัดการเวลาไม่ได้หรอกครับ เวลามันก็เดินของมันไปเรื่อยๆ สิ่งที่เราพอจะควบคุมได้จริง ๆ เนี่ย คือตัวเราเองนี่แหละ
ๆ อืม
แล้วความท้าทายใหญ่หลวงของยุคนี้เลยนะ มันไม่ใช่ว่าเรามีเวลาไม่พอหรอก แต่เป็นไอ้สิ่งรบกวนต่างหากที่มันเยอะเหลือเกิน มันถาโถมเข้ามาตลอด
จริงค่ะ
คุณ Maura Thomas ก็เลยเสนอว่า เฮ้ย ทางแก้ที่ตรงจุดกว่าเนี่ย มันไม่ใช่การจัดการเวลาแล้ว แต่ต้องเป็นการจัดการสมาธิหรือ attention management
การจัดการสมาธิ
ใช่ครับ มันคือการฝึกนะ ฝึกความสามารถในการปัดป้องสิ่งรบกวน แล้วก็เลือก เลือกอย่างตั้งใจว่าเราจะจดจ่อกับเรื่องไหน ไม่ใช่แบบปล่อยให้ตัวเองไหลไปตามการแจ้งเตือน หรือสิ่งเร้าต่างๆ ที่เข้ามา
นึกภาพออกเลยค่ะ ทุกวันนี้เราโดนดึงความสนใจง่ายมาก โดยเฉพาะจากพวกหน้าจอต่างๆ มือถือ คอมพิวเตอร์
ใช่เลย
แอปหลายตัวก็เหมือนกับแบบถูกออกแบบมาเลยนะ ให้เราอยู่กับมันนานๆ ใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ เป้าหมายของอินเทอร์เน็ตของแอปต่างๆ คือทำให้เราอยู่ในนั้นให้นานที่สุด
แล้วพอเราสลับไปมาทำนู่นนี้ทำนี่หน่อยที่เราชอบคิดว่าเฮ้ยนี่คือ multitasking ฉันเจ๋งทำได้หลายอย่างพร้อมกัน จริง ๆ แล้วมัน
อันนั้นเป็นความเข้าใจผิดที่พบบ่อยมากครับ จริง ๆ มันไม่ใช่ multitasking นะ มันคือ task switching หรือการสลับงานไปมา
สลับงาน
ใช่ ซึ่งมีงานวิจัยเยอะมากที่บอกว่าการสลับงานแบบนี้เนี่ย มันทำให้เราทำงานได้ช้าลง คุณภาพงานก็แย่ลงด้วย
แถมยังมีสิ่งที่เรียกว่ากากสมาธิ หรือ attention residue หลงเหลืออยู่ในหัวเราอีก
ใช่ครับคำว่ากากสมาธินี่อธิบายได้เห็นภาพเลย คือถึงแม้เราจะเปลี่ยนไปทำอย่างอื่นแล้วนะ แต่สมองส่วนหนึ่งมันยังแบบยังพะวงอยู่กับเรื่องก่อนหน้า
อ๋อ อ
ทำให้พอเราไปเริ่มงานชิ้นใหม่เนี่ย สมาธิมันก็ไม่เต็มร้อย ประสิทธิภาพมันก็เลยตก ทีนี้เพื่อให้เข้าใจเรื่องสมาธิดีขึ้นเนี่ย คุณโทมัสเขาจำแนกสภาวะทางสมองเราออกเป็น 4 แบบ หรือ four quadrants of attention
สี่แบบมีอะไรบ้างคะ
1 คือ สภาวะตอบสนองและวอกแวก reactive and distracted อันนี้คือสภาวะปกติของคนส่วนใหญ่เลยในปัจจุบัน คือคอยตอบสนองการแจ้งเตือน เช็คอีเมล เช็คข้อความ สลับงานไปเรื่อย
เหมือนชีวิตประจำวันเลยค่ะ
ๆ ใช่ครับ 2 คือ สภาวะจดจ่อและมีสติ focused and mindful อันนี้คือการที่เราตั้งใจใช้สมาธิกับงานตรงหน้าจริง ๆ ผลักสิ่งรบกวนออกไป
อืม
3 คือ สภาวะฝันกลางวัน หรือใจลอย daydreaming mind wandering อันนี้น่าสนใจมาก
เอ๊ะ ปกติเรามองว่าไม่ดีนี่คะ การใจลอยเนี่ย
ใช่ไหมครับ แต่ทอมสเตย์บอกว่า เฮ้ย มันสำคัญมากนะ มันไม่ใช่การเสียเวลา แต่เป็นช่วงที่สมองเราได้ประมวลผลข้อมูล เชื่อมโยงความคิดต่างๆ เกิดไอเดียสร้างสรรค์ขึ้นมาได้ เหมือนเราปล่อยให้ความคิดมันได้หมักบุ่มนะครับ เราอาจจะต้องเปลี่ยนมุมมองว่ามันไม่ใช่ความเบื่อ แต่เป็นการอยู่กับตัวเองเฉย
โห มุมมองนี้น่าสนใจมากค่ะ ไม่เคยคิดเลย
ๆ ครับ และก็ 4 คือ สภาวะลื่นไหล flow state ที่เคยได้ยินบ่อยๆ ใช่ครับ สภาวะที่เราแบบจมดิ่งไปกับงานจนลืมเวลา ลืมทุกอย่างรอบตัวทำงานได้เต็มที่มากๆ มันจะเกิดขึ้นเมื่องานนั้นมันท้าทายกำลังดี เราสนใจมันมากแล้วก็สำคัญคือไม่มีสิ่งรบกวน เราสร้างสภาวะ flow โดยตรงไม่ได้นะ แต่เราสร้างเงื่อนไขให้มันเกิดได้
ฟังดูดีมากเลยค่ะ ทั้งสภาวะโฟกัส แล้วก็การสร้างเงื่อนไขให้เกิด flow แล้วถ้าเราอยากจะทำแบบนั้นให้ได้บ่อยขึ้นล่ะคะ ในทางปฏิบัติเราพอจะฝึกเรื่องการจัดการสมาธินี้ยังไงได้บ้างคะ
คุณโทมัสอัดไบรท์โมแนะนำให้ดู 3 ด้านหลักๆ ที่เราพอจะควบคุมได้ครับ 1. คือ สิ่งแวดล้อม พยายามจัดพื้นที่ทำงานให้มันสงบที่สุด ลดโอกาสที่จะมีคนมาขัดจังหวะ อาจจะหามุมเงียบๆในบ้าน หรือใส่หูฟังตัดสิ่งรบกวนไปเลย
อืม หาที่สงบสงบ
2. คือเทคโนโลยี อันนี้สำคัญมาก คือเราต้องควบคุมมันนะ อย่าให้มันมาควบคุมเรา
ยากเลยค่ะอันนี้
ยากแต่ต้องทำครับ หัวเราะเล็กน้อย เช่น ปิดการแจ้งเตือนนี้ไม่จำเป็นจริง ๆ ไปซะ กำหนดเวลาไปเลยว่าจะเช็คอีเมล เช็คโซเชียลตอนไหน ไม่ใช่เช็คตลอดเวลา อาจจะมีช่วงปลอดเทคโนโลยีไปเลยระหว่างวัน
ช่วง Detox Digital
ประมาณนั้นครับ แล้วก็ 3 คือ พฤติกรรม อันนี้คือการฝึกกล้ามเนื้อสมาธิของเราเองเลย ฝึกรู้ตัวให้เร็วเวลาที่เริ่มวอกแวกปุ๊บ รู้ตัวดึงตัวเองกลับมาที่งานตรงหน้าทำบ่อยๆ มันจะเก่งขึ้นเอง แล้วก็อาจจะเสริมอีกนิดว่า ในระดับองค์กรเนี่ยผู้นำก็มีส่วนสำคัญนะ ในการสร้างบรรยากาศที่ไม่คาดหวังว่าทุกคนต้องตอบทันทีเร็วตลอดเวลา แต่ให้คุณค่ากับงานที่มีคุณภาพ และเคารพเวลาพักผ่อนของทีมด้วย
พอพูดถึงเรื่อง productivity หรือผลิตภาพขึ้นมาอีกครั้งนะคะ ถ้ามันไม่ใช่แค่การทำตัวให้ยุ่งยุ่งๆแล้วนิยามจริง ๆ ของมันในมุมมองเรื่องการจัดการสมาธินี่คืออะไรคะ
ผลิตภาพที่แท้จริงเนี่ยมันไม่ใช่การทำได้เยอะที่สุดนะ แต่มันคือการทำสิ่งที่สำคัญที่สุดให้สำเร็จลุล่วงไปได้
สิ่งที่สำคัญที่สุด
คือสุขภาวะหรือ well-being ทั้งกายและใจ ถ้าเราเหนื่อยล้า อดนอน พักผ่อนไม่พอ สมาธิมันก็เกิดยากครับ
ก็จริงนะคะ
ลองถามตัวเองง่าย ๆ ก็ได้ว่าไอการแจ้งเตือนต่างๆ ที่มันเด้งกันมาทั้งวันเนี่ย มันช่วยให้เราเข้าใกล้เป้าหมายที่สำคัญจริง ๆ ของเราหรือเปล่า หรือมันแค่ทำให้เราวุ่นวายแล้วก็เหนื่อยขึ้นไปเปล่า
เป็นคำถามที่ต้องกลับไปคิดเลยค่ะ
ๆ ครับ ก็เลยอยากจะทิ้งท้ายชวนคิดนิดนึงครับว่า ในโลกที่แทบทุกอย่างเลยนะ มันถูกออกแบบมาเพื่อดึงดูด แย่งชิงสมาธิของเราไปเนี่ย มันพอจะมีอะไรเล็ก ๆ สักอย่างไหมแค่อย่างเดียวก็ได้ ที่เราพอจะเปลี่ยนแปลงได้อย่างตั้งใจ ตั้งแต่วันนี้เลย เพื่อจะดึงเอาอำนาจในการควบคุมสมาธิกลับคืนมาสู่มือเราบ้าง
อืม
และการเปลี่ยนแปลงเล็ก ๆ แค่นั้นนะมันอาจจะนำไปสู่ประโยชน์อะไรที่เราคาดไม่ถึงในระยะยาวได้บ้างหรือเปล่า
นั่นก็คือการสำรวจแนวคิดเรื่องการจัดการสมาธิในวันนี้นะคะ หวังว่าคงจะมีมุมมองใหม่ๆ ให้ไปลองขบคิด แล้วก็อาจจะลองปรับใช้กันดูค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังนะคะ